กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับมีรายการบั้งไฟบ้านดงมันตำบลกุดน้ำใสอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานประเพณีฟรีทุกที่ยืน รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งนะครับแอดเทวดาขนาดทอหกนะครับบั้งที่สองแอดเทวดาทอห้าบั้งที่หนึ่งนะครับแอดบั้งที่สามแอดเทวดาสองนะครับขนาดทอห้านะครับปุ๋ยทอหกหนึ่งบั้ง แล้วก็ทอห้าสองบั้งนะครับสำหรับทีมงานแอดเทวดานะครับบั้งที่สี่สอราชวงศ์นะครับบั้งที่ห้าถ้ำยุ่นหนึ่งนะครับบั้งที่หกถ้ำยุ่นสองนะครับบั้งที่เจ็ดเสียอามสั่งลุยบวกเหรียญลอดห่วงนะครับบั้งที่แปดนครฝ่าหวนบวกผู้ใหญ่บ้านนุนะครับบั้งที่เก้านะครับเทพพนมนะครับบั้งที่สิบสมจิตมอเตอร์นะครับบั้งที่สิบเอ็ดเจนจิราบั้งที่สิบสองเทพลีลาบั้งที่สิบสามเคยวังหินสิบสี่ขี้เหล่าเกรดเอปาดขี้เหล่าก็มีเกรด A เกรด B บัดนี้วะนะนะครับบั้งที่สิบห้านะครับน้องใหม่นครโพนะครับบั้งที่สิบหกนะครับ คุณพิมพรนะครับสิบเจ็ดไล่วินสิงห์น้องบวบนะครับสิบแปดไพ่ดำคำคูณนะครับสิบเก้าลูกเจ้าพ่อเมืองแสนยี่สิบลูกเขยหลายี่สิบเอ็ดน้องมวยไทยนะครับโอ้ยน้องมวยไทยก็มาปะนี่นะครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าชุดใหญ่มากๆนะครับผมงานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับอยู่บ้านดงมันนะครับเดี๋ยวเจอกันลุงหลอดนะครับอยู่บ้านดงมันนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับส่วนความชอบส่วนตัวของหลอด FC นะครับผมมีให้พี่น้องคือเก่านะครับ อ่า บางอ่า มักอยู่หาบังน้ำกันนะครับความชอบส่วนตัวนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวของหลอดอีหลีหลอนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับ ลุงหลอดมักทำยุ่นนะครับบางที่หนึ่งกับบางที่สองทำยุ่นมาสองบังลุงหลอดมักถึงสองบังเลยนะครับเอาใจซอยเอาใจเสียนะครับสองบังเลยนะครับทำยุ่นนะครับบังอีกบังหนึ่งนะครับเสียอามสังลุยบวกเหรียญหลอดห่วงนะครับลุงหลอดคาดว่ามันสิหมุนแต่ต้องนะครับคาดว่านะครับแล้วก็อีกบ้างหนึ่งนครฟ้าหวนบวกผู้ใหญ่บ้านนุนะครับผมมาลุงหลอดมักนะเป็น FC ผู้ใหญ่บ้านนุนะครับก็เลยเออมักเชียร์นะครับผู้ใหญ่บ้านนุนะครับ แล้วก็ อีกบ้างหนึ่งนะครับเคยวังหินนะครับอ่า